สวัสดีครับ ท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมส่งเสริมการเกษตรจำกัด ที่รักทุกท่านครับผมนายวิรัต โตสงครามผู้จัดการสหกรณ์ ขอสรุปรายงานการประชุมคณะกรรมการดำเนินการครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีนายสำราญสารบัญประธานกรรมการดำเนินการเป็นประธานที่ประชุมโดยมีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้ เรื่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องเพื่อทราบ สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่สองซึ่งเป็นนายทะเบียน ได้รับทราบระเบียบสหกรณ์ ว่าด้วยเงินกู้สามัญโครงการพิเศษสู้ภัยโควิดครั้งที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และระเบียบ ว่าด้วยเงินกู้สามัญโครงการพิเศษสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำหรับสมาชิกสมทบครั้งที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกำหนดให้มีเงินได้รายเดือนคงเหลือไม่น้อยกว่า สองพัน บาท โดยนายทะเบียนมีข้อสังเกตว่า กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีคำแนะนำเกี่ยวกับเงินกู้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ สมาชิกควรจะมีเงินเหลือเพื่อการดำรงชีพไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ซึ่งคณะกรรมการดำเนินการ ก็ได้เห็นชอบนะครับให้ทำหนังสือชี้แจงนายทะเบียนสหกรณ์ ว่าสหกรณ์ได้กำหนด แผนปฏิบัติ ทางการเงิน ตามร่างกฎกระทรวง โดยประเด็นเงินได้คงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาภายใน สิบ ปี และประเด็นงวดชำระหนี้ปรับให้เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ งวดภายในระยะเวลา สิบ ปี ทั้งนี้จะมีผลใช้บังคับกับสมาชิกเมื่อมีประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับใหม่เรียบร้อยแล้ว เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องเพื่อพิจารณานะครับ คณะกรรมการได้เห็นชอบแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบเกี่ยวกับการกู้เงินของสหกรณ์ห้าฉบับจากประเด็นเดิมนะครับเป็นสมาชิกสมัครใหม่ครบหกเดือนแล้วมีสิทธิ์กู้เงินได้ส่วนสมาชิกที่เคยลาออกแล้วสมัครใหม่ต้องเป็นสมาชิก ครบสองปีจึงจะมีสิทธิ์กู้เงินได้แก้ไขใหม่เป็นนะครับสมาชิกสมัครใหม่หรือสมาชิกที่เคยลาออกแล้วสมัครใหม่ เป็นสมาชิกครบหกเดือนแล้วมีสิทธิ์กู้เงินได้ มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป เรื่องที่สามคณะกรรมการได้เห็นชอบร่างนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามกรอบยุทธศาสตร์ของสหกรณ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยนโยบาย สี่ ข้อหลัก ได้แก่ข้อแรกครับปรับโครงสร้างทุนดำเนินงานของสหกรณ์สู่เกณฑ์มาตรฐานการดำเนินงาน โดยปรับสัดส่วนทุนเรือนหุ้นจากร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ของทุนดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นร้อยละ สี่สิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปรับสัดส่วนเงินรับฝากจากร้อยละ สามสิบหกจุดเก้าเก้า ของทุนดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ประเด็นที่สองก็คือสร้างความมั่นคงให้แก่สมาชิกเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเช่นการให้บริการสินเชื่อแนวใหม่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะครับ โดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ให้ลดลงนะครับรวมทั้งจัดสวัสดิการให้สมาชิกเข้าถึง ได้ด้วยความสะดวกรวดเร็วและครอบคลุมรวมทั้งบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกเพิ่มคุณภาพ ชีวิตที่ดีของสมาชิกและชุมชน ประเด็นที่สามพัฒนาองค์ความรู้ เกี่ยวกับสหกรณ์ให้แก่บุคลากรของสหกรณ์และสมาชิกเช่นการจัดระบบการสื่อสารข้อมูลการประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกและผู้เกี่ยวข้องได้เข้าถึงโดยสะดวกรวดเร็วสม่ำเสมอ รวมถึงการพัฒนาผู้แทนสมาชิกผู้ช่วยตัวแทนสมาชิกกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ตลอดจนการพัฒนาบุคลากร เพื่อรองรับโครงสร้างของบุคลากรในอนาคต และประเด็นที่สี่ก็คือพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ของสหกรณ์เข้าสู่ยุคดิจิทัล โดยการพัฒนาระบบโปรแกรมบริหารงานสหกรณ์เป็นระบบออนไลน์ และพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับการฝากถอนเงินบนสมาร์ทโฟน เรื่องเพื่อพิจารณาเรื่องที่สี่นะครับเห็นชอบให้จัดทำประกาศผลการดำเนินการกรณีเงินรอตรวจสอบ ค้างเป็นเวลานานซึ่งเป็นเรื่องเดิมก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อประชาสัมพันธ์สมาชิกทราบดังนี้ เงินรอตรวจสอบประจำปี ห้าห้า สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งยังไม่ครบ สิบ ปี จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหก บาทเศษ เงินรอตรวจสอบที่ครบกำหนดระยะเวลา สิบ ปีและนำเข้าเป็นทุนสำรองตามมติที่ประชุมแล้วที่ประชุมใหญ่แล้วได้แก่ เงินรอตรวจสอบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนเงิน หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทเศษ เงินรอตรวจสอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเศษ เพื่อให้สมาชิกตรวจสอบรายละเอียดซึ่งถ้ามีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าเป็นเงินของสมาชิกที่โอนให้สหกรณ์สามารถแจ้งขอรับเงินคืนได้ รวมทั้งจะได้จัดส่งประกาศดังกล่าวให้ผู้ช่วยตัวแทนสหกรณ์ ได้ติดประกาศไว้ที่สำนักงานอีกทางหนึ่งด้วย ทั้งนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีเงินรอตรวจสอบคงค้างแต่อย่างใด เรื่องเพื่อพิจารณาเรื่องที่ห้าตามที่มีสมาชิกบำนาญบางจังหวัดจะขอให้สหกรณ์โอนเงินทุกประเภทเข้าบัญชีธนาคารของตนเอง คณะกรรมการก็เห็นชอบให้โอนเงินทุกประเภท เข้าบัญชี ออมทรัพย์ออนไลน์ของสมาชิกตามเดิม ยกเว้นเงินปันผล เงินเฉลี่ยคืนประจำปีซึ่งถ้าหากสมาชิกบำนาญมีความประสงค์ให้สหกรณ์โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของตนเองสามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารดังกล่าวได้เป็นรายๆไปเห็นชอบแต่งตั้งอนุกรรมการคณะกรรมการและมอบหมายกรรมการดำเนินการดังนี้ แต่งตั้งอนุกรรมการบริหารความเสี่ยงควบคุมภายใน และส่งเสริมธรรมาภิบาล แต่งตั้งคณะทำงานจัดทำขอบเขตคุณสมบัติและคุณคุณลักษณะเฉพาะผู้พันคอมพิวเตอร์ มอบหน้าให้ประธานกรรมการและผู้จัดการเข้าร่วมประชุมเจ้าหนี้เพื่อลงมติ แผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทการบินไทยจำกัดในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสหกรณ์มีหุ้นกู้บริษัทการบินไทยจำกัด จำนวน สิบ ล้านบาทครับ ในเดือนนี้มีเรื่องสำคัญที่ทางสหกรณ์ขอแจ้งให้สมาชิกได้ทราบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ